พร้อมจะลุยกันเรามานานแล้วสำหรับ Left 4 Dead 2
ด่านโรงแรมมานะ
<laughs> กูลืมบอกว่าเสียงเกมมันจะดังหน่อยนะเพื่อน
พับจอไปดูเลย
chapter แรกอ่ะ อุ้ยวาน Achievement Unlock
เชียร์ลุงพลเข้ามาเจอพี่จอร์ด
เนี่ยเบา
มันเก็บของไง
มาเพื่อน love
And that chopper looks like he's heading to the mall.
กด E กด E
It ain't far.
กูพร้อมมากตอนเนี้ย
ไม่มันต้องไปเลยนะ
กูพร้อมใส่เดี่ยวทุกคน
มาวันไวเอ้ยมึงย่องดิมึงจะวิ่งไหมอ่ะ
ย่องเหี้ย
เชี่ย
ย่องทำไมอ่ะ
ที่นิววิ่งตุ๊บมึงก็ได้ยินเสียงนี่
ว้าว อุ้ยวะ
เอายิงไม่โดน เอา
อุ้ยเหี้ยเรามีเต็มเลย
ใส่แม็กไงวะ
โอ้โอ้โห วิโอ้กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นมืดมากเกมมืดมาก
กูไม่ได้แต้มเลยกูยิงไม่โดน
ระเบิดระเบิด
เฮ้ยกูยิงไม่โดน ปะ
โอ้กูหวด กูหวดกูหวด
ไม่อาวุธนี้มันดีสุดเหรอทำไมมึงฟาดตายเดียวเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยกูเฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยชี้มีดอกหลบอยู่หลังเนี่ย ตายละ ก็ตายมัน เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เต้นสายมือแขนใหญ่ๆ
โอ้ยไอ้เหี้ย
แขนใหญ่ๆตายแล้วตายแล้ว ไอ้ตัวสารเคมี ตัวใส่เคมีตัวสารเคมี
เหี้ยจ็อกกี้จ็อกกี้
No worse, dead.
โอ้โห
สวย
Try again, champ.
ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวเลือดกูเกือบหาย ตัวอะไรอ่ะ
I don't know about you folks, but looking at that map, I wouldn't mind heading to, I don't know, New Orleans.
เขาบอกว่า แม็กกูเต็มอยู่ อะไรอ่ะ
เอาปืน
ปืนอยู่นะ
โหมดนี้แม่งเล่นยากอยู่เนี่ยเอาตรงเลย
ไม่แล้วมึงมีเลือดอยู่ปะ
มีกูยังเก็บไว้อยู่
Adrenaline shot here.
นี่ไง
กูจำได้ว่าจะมีตัวแอบอยู่ตรงนี้เว้ยเท่าที่กูจำได้
เฮ้ย hunter ไอ้บ้าไอ้บ้า
เฮ้ย เอาเฮียโอ้ ทำไมกูต้องโดนวะ
เฮ้ยซามูไรซามูไรของกูโอ้ยเท่เฟี้ยว
ประเด็นอะ ไม่ขอเลยขอ เอาวะเส้นมันต้องเติมน้ำมันไหม
ฮะ
เส้นมันต้องเติมน้ำมันไหมเพื่อน
เฮ้ยบ้าไอ้บ้า
เอาโอ้ยเฮียตัวสวยยิ่งถ่ายเลยไปยิงมันได้หนู
ไอ้บ้า
สวย
เฮ้ย
เกือบแล้ว
เต็มไปหมดเต็มไปหมด
กูจะมองเท่งแล้วประเด็นอะกูปั๊มก่อน
อุ้ยโอ้โหระเบิด
แล้วขึ้นแมวบนเฮ้ยหลัง เข้าไอ้เหี้ย หลังบ้านเลยกูวิ่งเลย
ไอ้บ้าลอง โอ้เป็นสิบเป็นสิบ
วิ่ง หลังบ้าน หลังบ้าน
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนบ้านระวังล่วง
กูมีน้ำกูมีน้ำ มีน้ำไอ้หนูมึงหลบน้ำกู
โอ้
เอาหมดละกูไม่ใช้น้ำ
โอ้ย Boomer Boomer
กูมีน้ำกูปาไปละ โดดตึกโดดตึกไป
สวยสวยสวย
โดดตึก เนี่ย ไอ้หนูเอ้ย คิดจะเหลี่ยมกับพี่
ไอ้บ้านไอ้บ้านจ็อกกี้ไอ้บ้าน
นี่นี่มาดีมาดีมาดี
เออสวย
หมดหมด หมดหมด สวยหมด
หมดหมดหมดแล้วไปไหน
หมดหมด หมดไม่รู้ไม่รู้เดินต่อ หมดหมด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนเลยโอ้ยเหี้ย
hunter hunter
สวยสวย ตรงตรง ตรงเลยตรงเลยกูมีเลื่อย กูแป๊กให้
โอ้โหเพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูโหดโหด
Try again, champ.
อยู่ละอยู่ละอยู่ละ ไอ้หนูตามกูมาเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไหวไหว ตรงตรง
เอาด
ตรงอิย่างเดียวไม่มีถอยมาดิ
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยที่เต็มห้องเลยมึงมีระเบิดไหม อ๋อสวยสวย สวย นี่ไงเบเบ้
เย็ด
หมดหมดหมด ของหมด สวย นี่ไงวะ
เฮ้ยมีคนให้ผิวกู
Thanks. Okay, it's gonna last for a bit.
เดี๋ยวนึงครูขอ โอเคโอเคไม่ใช่มีด โอเคนะอุ้ย
Hey, sport?
ปืนนั่น
Watch where you're shooting.
ว้าวว้าว
เฮ้ยกูปาน้ำเมาไปทางนู้น
เออสวยสวย โอ้เป็นสิบเป็นสิบ
ยิงยิง ยิงไง
อะดรีนาลีนว่ะ
เอาที่หลังเข้า สวยหมด
นี่เราควรเข้ามาในลิฟต์ได้นะ เพื่อน
You're not supposed to use an elevator in a fire.
เสียงอะไรอ่ะ
That might not apply during a zombie apocalypse.
กดต้องกดไหม
กูได้เสียงจ็อกกี้ว่ะ อ๋อ เอาไอ้บ้ายิงมันทำไมอ่ะ
มองหน้ากูไอ้เหี้ย ไม่ข้างหน้ากูว่ามาเยอะแน่เลย
กูเตรียมฉีดละ
กูเปิดนะ สวย
เก็บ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 ปืนเก็บปืน
ปืนกล มาดิ
ลุยลุย
ได้ปืนกลมา
ไอ้บ้านไอ้บ้านช่วยกูด้วยบ้าน
เออมาโดด
ช่วยกูด้วย
ยิงอยู่ยิงล่วงล่วง ล่วงล่วง
อุ้ยเหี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 ้ย
มีอ้วกมีอ้วก อ้วกอ้วก
อุ้ยกูยิงหัวเพื่อนเต็มเต็มเลย ไอ้บ้านเดี๋ยวมึงตายแล้วไอ้บ้านเดี๋ยวมึงตายเพื่อน
สวยสวยสวย กูไหวกูไหวเพื่อนกูไหว
Really gonna shoot the guy?
กูไหว
แต่กูไม่แต่กูไม่
กูไหวไอ้หนูกูไหว
ลุยลุย ลุย
ได้อยู่ได้อยู่ อาซูเพื่อนอาซู กูปาอาซูละ
เฮ้ยโอ้โหแม่งมีคนฮิวให้กูว่ะ โอ้แต่มึงมาฮิวให้กูตรงนี้
ไม่มึงออกจากหน้าประตูกูยิงอยู่ มึงออกจากหน้าประตู
มันฮิวให้กู
กูออกจากหน้าประตูก่อน มันตามกูมาเหี้ยเหี้ยนี่ก็อยู่อยู่แล้ว
เดินมาเดินตามกูมา
ไป
อุ้ยเหี้ยซอมบี้เต็มเลย เบอร์ไปกิน
ล่วงล่วง
โอ้ม
สวย
เฮ้ย Hunter Hunter
Hunter อยู่ไหน
โอ้ Spitter โอ้ Boomer โอ้
โอ้ยเชยมาทุกตัวเลย
มาเร็วเพื่อนมาเร็ว
สวย กูไปนะ
พร้อมไหมเอาไอ้เหี้ย
พร้อมละเปิดละ
Y'all ready?
เปิดละ ไม่มึงก็ยิงแรงเกินบางทีมึงก็ไปเงียบๆก็ได้
ซอมบี้มันไม่เงียบหรอกไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งฉลาด
โอ้โหเหี้ยหมด สภาพมันไม่มีสมองนะเว้ยหนู เฮ้ยข้างมึงอะ
อะไรกูได้ยินอะไรพิเศษ
เอ้ย มาดิวะ
บึมบัมซัมเบ้บึมบัมซัมเบ้
เฮ้ยกูได้มีดสั้นกูว่ามีดสั้นนะ
ไอ้บ้า Hunter ไอ้บ้า
เอาเหี้ยเอาไว้เลยมึงฟักกู
โอ้ย
โอ้ เอ้ยตายตาย
เอาไอ้เหี้ยบ้า
โดนทุกตัวไอ้เหี้ย ไม่ตรงไหนเยอะๆกูจะปาถัง
เออกูได้ยิน
ตรงนู้นใช่ไหม มึงออกจากถังมึงออกจากถัง
Reloading.
ไอ้หนูมึงออกจากถัง
Smoker Smoker
อ้าวเหี้ยหมดแล้ว
กูซอมบี้มันตายยากมาก
Wait, let's move.
เอ้ยมีระเบิดไฟเอาปะ
Taking the shotgun.
Much better now.
ไหนอ่ะไม่กูมีระเบิดไอ้นี่อยู่อ่ะ เอาเลย แม่กู ใช้ก่อนนะกูขอใช้ก่อน
What is that? Is somebody beating a horse or what?
อ่ะ
อ่ะฮะ
กดระเบิดไฟ
ตัวที่อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบาสบาสช่วยกูด้วยบาสบาสไอ้บาสไอ้บาสไอ้บาส
ตัวอะไร
กูโดนกูโดนกูโดน
เอ้ย ไม่ไรบี
โอ้ย
โอ้
อุ้ยแทง
เหยียบเฮ้ยแทง
โอ้ยชิบหาย
ไม่กูมี Molotov ไม่กลัวกูเผาอยู่
เออเผาวะ
มึงล้มเหรอ
ไม่
มึงล้มเหรอใช่ปะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
มันล้มเหรอเดี๋ยวกูไปช่วยมึงระวังโดนทีเดียวอ่ะ
โอ้เรียบร้อย
มาดอนละ โห กูสู้อยู่กูสู้อยู่
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
โอ้ย
โอ้ย
กูสู้อยู่อ้า
ไอ้เหี้ยวะ
ไอ้เหี้ยมึงยิงมันดิมันไม่ตายอ่ะ
เพื่อนตายแล้ว
โอ้ยเชี่ย
มันต้องมีที่ปั๊มหัวใจวะ
Let's have a look at you.
Do you think Coach was his first or
I owe you one.
เนี่ย
last name?
Anytime.
AED หมอ
Yep, thanks.
กูฮิวก่อนกูฮิวก่อนแป๊บนึง
I gotta heal.
Help me please
That worked.
เฮ้ยกูด้วยดิเพื่อน
ไอ้หมดแล้ว
กูไม่มีคิวอะ
Guns here.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เชี่ย โอ้ยเชี่ยเราเสียพี่ภูมิไปแล้ว
Hazmat guys.
อื้อ
โอ้ยชิต
หมดปะ ไม่หมด มีด้านนี้ นี่มายืนขออะไร
Weapons over here.
ลายเซ็นเหรอ
That's what they call a boomer.
บูเมอร์
เฮ้ยอ้วนอ้วนอ้วน มึงระวังนะกูไม่มีฮิวเดอร์กูเจ็บจะตุยแล้ว
โอ้ยกูพาพี่กูพาพี่
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยมึงช่วยก่อนกูจะไปเชี่ยอะไรไม่บอกกูวะ ไอ้เติ้ล
ไอ้บ้า
เอาโอ้ยเหี้ย
ไอ้บ้ามันมาเต็มเลยไอ้บ้ามาเต็มเลย
โอ้
กระสุนหมดกระสุนหมด
กูยิงอยู่
โอ้กูเจ็บกูเจ็บ
ถ้ามึงเจ็บเขาเรียกว่ากูว่าอะไรเนี่ยใกล้ตายไหมเนี่ย ข้างบนสวย
ไปบอมไปบอม
กูเหลืออีก30นัดนะ
เฮ้ยไอ้
อุ้ยตาย
เพื่อนกู
ตาย
แม่งเอ้ย
อุ้ยรอบต่อไปกูตายนะ
หน้ามึงซีดแล้วเหรอหน้ามึงซีดแล้วเหรอเพื่อน
ตีแล้วกูแดงเผือด กูจะตายห่าไปเนี่ย เราไปด้านไหนด้านหน้าปะ
เออ
ขอแก้ทางก่อน
มึงกดขี้ขวาตบได้ให้มันไกลๆอ่ะ
ได้
ปึ๊บ
ทำอะไร เบิดได้ปะ ใช่ปะ
แน่นอนเอ้ยกูเจอเพื่อนกูได้เสียงคนร้องไห้
เฮ้ย มีคน อันนั้นคือเราต้องช่วยเหรอ เราทิ้งมันไว้งั้นได้ไหม
อุ้ย
มึงจะทิ้งคนร้องไห้เลยเหรอ
ไอ้บ้ามึงยิงระเบิดใส่ตัวเอง
โอ้ย
ไม่เป็นไรกูมีที่ชุบอยู่อุ้ย โอ้โหเต็มเต็ม เต็มเต็ม
เฮ้ยไว้แต่นี่เหนียวนี่เดี๋ยวดู
Well, at least I didn't catch the flu.
เหนียวเกิน
First aid kit here.
ไม่แล้วกูอ่ะ
มึงอะไรวะ
อ๋อได้ละกูตื่นแล้วใช่ไหมโอเค
มีคนร้องไห้ข้างบนไฟแล้วยิงไอ้บ้า
ยิงเร็ว
โอ้มันตบกูมันมาตบกู
เพื่อน กูมาช่วยอยู่กูยิงมัน
โอ้ยโอ้โหแม่งยิงโอ้โหเอาบ้ากูยิงมึงล้มอ่ะขอโทษทีเพื่อน
เอายิงกูล้ม
Thank you.
ไปเชี่ยแล้วเฮ้ยกูจะตายกูจะตาย ไอ้เต้ยติดทันมันต้องออกไงกูจะตาย แม่ แม่คนนึงก็จะตายคนนึงก็มันจะพังเหี้ย
ม
ตายัเนี่ย
นเป็น ยาผิวเฉย
ยาผิวอ๋อทำให้กูวิ่งผิว เพราะมึงยิงใครอ่ะ
กูก็ไม่ดูอ่ะ
เฮ้ยกูขออยู่เฉย เคลียร์ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรขาใหญ่ๆนะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
อุ้ยตัวกูกระเด็น
Plenty. You should move on to back and leg.
โอ้ยอยู่นานไม่ค่อยได้แล้ว
หมด
ไอ้บ้า
ไอ้เหี้ย
Got him.
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
กูโชว์ลิโชว์มันเอง กูขอสรรหามันเอง ปั๊มเหรอเพื่อน เฮ้ยปั๊มไม่รู้
เฮ้ยบ้า
เฮ้ย โอ้ยกูรักของ
ไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อกี้หลบ ไอ้เหี้ยนี่หลบได้จังหวะมาก
Moving around.
อุ้ยอุ้ยมามีปืนดูชิ้นเลย อ๋อที่ฮิวตรงนู้นก็มี
เออ
Oh, yeah.
ไปไปไป
ติดดอทนะมาดีกูติดดอทด้วยวันนี้
โอ้ยโอ้ย ใจเวน
เขาให้เราไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ต่อไปซอมบี้มันจะเยอะมากเลยนะเว้ย เข้าใจปะ
ไหนเฮียกูไม่เห็นมีสักตัว
ถ้าเปิดแล้วซอมบี้มันจะมาเลย
อ้าวแล้วมึงจะเปิดทำไมอ่ะ
เราต้องเปิดเราต้องเปิด
เอ้า
เราต้องเอาโค้กส่งให้แม่ง
ปาแล้วกูปาแล้วกูส่งโคโคล่าให้มันแล้ว ไม่มีใครมา
I got freak show soft drinks.
เต็มกูบอกเป็น 10 กูบอกเลยเป็น10วู้กูโยนโค้กไปแล้วกูโยนโค้กไปแล้ว
แขกมาแล้วแขกมาแล้ว กูเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
โอ้ยเยอะเยอะ
มึงไปยัง
มาดิมึงมาดิมึงมาดิ
กูกำลังไปกูกำลังยาวยาว
คุมกันคุมกันคุมกัน
เฮ้ย ผีอ้วกแตก ไหวไหวไหว ยาวเลย
โอ้ยกูโดนซอมบี้ตบ
You do realize that you're shooting me, right?
ยิงอยู่ แล้วเราต้องทำอะไรต่อ
แล้วก็ลงมาเลยเพื่อน
เอ้า เฮ้ย
There goes the...
เฮ้ย
บอสเหรอ
มานี่มานี่มานี่ กูไม่น่าเล่นโหมดยากเลย
ว่า
ยังล้ม
กูว่าเฉยๆนะไม่กินใจอยู่เลยไม่ได้โหดนะครับไม่ตึงเลย นี่นะ
Well, thank you for ventilating my
นี่เดี๋ยวกูใช้กระสุนระเบิด ไอ้บ้านมาเก็บมาเก็บ
round.
ไหนวะ
เตรียมยิงนะเว้ยเตรียมยิงนะเว้ย
มันเป็น
ยิงนะ
อ่ะฮะ
เออเอาแม่งเลย
เอ้า ตายเหรอ
แน่นอน เออ
ชนะแล้วเหรอ
Let's go
โชริวเคน โอ้ยเยอะเกินมาดิมาดิ มาดิ สวย
ไอ้บ้า
เฮ้ยโดน โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดนยิงยิงยิงกูยิงนั่นหมด
Reloading.
สวยสวย
ไอ้เฮียสโมเกอร์ เดี๋ยวค่อยกันได้มั้ง
ตามไหม
Reloading.
แล้วค่อยแล้วกัน
Reloading.
หลัง
อุ้ยอุ้ยกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็น
กูยิงขวางอยู่
โอ้แม่งมากินกูกระหน่ำเลยปะ
เยอะเยอะเยอะไอ้เหี้ยมันมากินมึงอ่ะ
Can we not
เอาแล้ว มึงโดนอะไรเมือกเหรอ
เออกูโดนเมือก
Hey, I'm reloading.
โอเค
Evac's up ahead.
ว่าถึงเวลาที่กูต้องปั๊มแล้วเพื่อน เพนคิลเลอร์ สวย
That escalator.
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนกูเล่น counter อีกครั้งเลย
ไอ้เหี้ย
กูเล่นแม่นอยู่ สวยครับ
กูได้ยินเสียงว่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ระเบิดไปเวน
โอ้ยเชี่ย มึงเกือบแล้วครับ
ไอ้บ้ากูเจอไอ้บ้าเร็วเพิ่งลงไปเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูลืม
ไอ้บ้า
อ่ะ โอ้ย
ไอ้เหี้ยกระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย
กูจะหมดละกูเหลือ100 ลูกอ่ะตอนนี้ลูกซองเหลือน้อยแต่มัน100 เปอร์ วิ
Down here.
ใครมาห้อยมันตายจริงอะ
เจอเรื่อย
จะตายแล้วขอหิวก่อนจ้า ไอ้หนูขอหิวก่อนนะ เป็นไข้ที่ชน
Reload.
มึงยิงทะลุได้ปะวะ
We have to turn that alarm.
เออตายแล้วตายแล้ว
Ellis, come on, man.
วู้ แต่ด้านเนี้ย มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กูมีกระสุนที่พกมาเป็นชุด เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เพื่อนเราโดนหรือเปล่า
ไม่โดนไม่โดน
สวย
นี่ไง
สวย
โอ้เต็ม วิ
เดียวกันกับกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย สวย
ไอ้เหี้ย
เคลียร์เคลียร์
นี่โรดิง
กูเหลือ100 นัดนะ
บ้ามึงเกือบโดนละ โอ้ย Charger
โอ้ย
We got Molotovs.
เอาเจอยาว่ะ
ขึ้นข้างบนเนี่ย
โอ้ยแทงแทง อุ้ย
ไหนอะ
แทงปาไฟไป
สวยสวยสวย เฮ้ยมันจะปาหินมันจะปาหิน ไอ้หนู
โอ้ยกูโดนกูโดนไอ้บ้ากูโดนอุ้ยเกือบไอ้เหี้ย
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ กูโดน กูตาย กูร่วง เฮลเฮล กูพูดได้คำเดียวว่ากูตายแน่ไอหวังตายแน่ตายแน่หวัง
มึงไม่ตายหรอเพื่อน
ไป
เดี๋ยวขอฮิวก่อนแล้วกัน
Healing.
ขอฮิวเหมือน กัน
Hey, could y'all cover me? I gotta heal. Okay.
กูรอไปหมดแม็กเลย
โอ้ 80% เอามาถึง safe zone แล้วว่ะ
เมื่อกี้เลื่อยไม่ได้ใช้เลื่อยกูสตาร์ทไม่ติด
There's a safe room up ahead.
เลื่อยมันหมดแม็กไอ้เหี้ย
แตก
Looks like we're gonna have to get out of the
พูดถูกไหมอ่ะ
ก็ให้กูนำดีเพื่อนไว้ใจกูดี
ไม่เอาเอาเนี่ยเราดูดิกูกลับมาเก็บกระสุนเนี่ย มึงยังเดินนำกูอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
เก็บกระสุน
This is
บ้ากูยืนอยู่หน้ามึงเนี่ยกูมาถึงละ
ไอ้บ้ามึงไม่เห็นกูจริงๆเหรอกูถามจริงมึงตาบอดหรือเปล่า
กูอยู่ลิฟต์ละ กูเห็นมึงอยู่นู่น กูกดลิฟต์เลยนะ
นี่ไงกดดิกดดิเอาดิ
กดลิฟต์นะ เชย
อุ้ย
เมื่อคำดีโง่
กูจะทิ้งมึงเอาไว้ข้างในมึงรู้ตัวมั่ง
I might have an idea.
นี่ตีเพื่อน
Listen up. You see that poster?
มา อีสัตว์
It says you can get your picture taken with him and get stopped.
ไอ้บ้ามันเลื่อนรถ
มึงจะยิงทำไมอ่ะ
All you gotta do is find it and gas it up.
คนเที่ยไม่ลด
And I would rather
อ่ะลดไหม
เอารถ
เห็นไหมตอนมึงฟันกูไป3 รอบแล้วเนี่ย
เมื่อกี้
Gas tanks.
มันยิงกูมันยิงหากูอ่ะเก็ตไหม
NPC มันไม่ทำร้ายเรา มันทำร้ายได้แต่เลือดเราไม่ลด
ทำไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันทำ
เติมก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย Spitter โอ้
เอ้ย ฝ่ายรถไฟจังไรชอบตีละครั้งมึงขึ้นเลยเร็วเร็วเร็วกูตามอยู่
ได้เพื่อน
ว่า
โอ้แอบตาย
เอามึงนี่ฉลาดขึ้นนะ คุ้มกันกูด้วยคุ้มกันกูด้วย
ดู หน่อยกูคุ้มกันอยู่
น้ำมันคนละอันน้ำมันคนละอัน
ไปซ้ายก่อน มึงจะเก็บด้านซ้ายก่อนใช่ไหม
เก็บแล้วก็โยนลงไปข้างล่างอะ
มันอยู่แถวเรา
โยนลงไปข้างล่างโยนลงไปข้างล่าง
เอามันติด
เอาไป
มึงโยนดิ ไปดิ โอ้ยเชี่ยอ้วน
Boomer โอ้ยยาบาได้คิวด้วยสัตว์
ฮะธรรมดา
หันหน้าขึ้นมึงหันหน้าขึ้นมึงหันหน้าขึ้นแล้วก็โยน
เอาเนี่ยกูปาไม่ได้ เอาละ น้องมองฟ้าเหรอ
เออ โอ้แม่งยิงอย่างแลมโบ้
เอ้ย ได้
หันหน้าขึ้นดิเป็ด
กูหันไหนเลี้ยวไอ้สัตว์ โอ้มึงเอาไปดิ
กู โว้ย
ยิงไงกูยิงไง มึงเอาไป
ปาระเบิดเดี๋ยวกูปาระเบิดก่อน
มาแล้วมันมา
เดี๋ยวปาระเบิดไปก่อน
เอ้ามึงปามึงเหี้ยเดี๋ยวนี้อ่ะ โอ้สภาพ
ก็ล่อไง
นี่กูปาไปอีกอัน
เออเอาเลยเอาเลย
Hey, got a can.
เดี๋ยวกูปาระเบิดก่อน
There's a pipe bomb here.
แล้วก็ขึ้นไปชั้น3
เฮ้ยกูปาไป
นี่บ้านน้ำมันอันเดียว
ควายพังไอ้เหี้ยเกมพังเฮ้ยเชี่ยนี่โดดเชี่ยนี่โดด นี่ไอ้ควาย
นี่มานี่มานี่ใช่ทางนี้ป่ะ
Don't shoot me
กูได้ยินเสียง
มันอยู่ใกล้ๆเรานะไอตัวใหญ่ๆ
เอ้ยกูโดน
กูช่วยอยู่กูช่วย
กดตบกดตบไอ้บ้าอะไรวะไอ้กูล่วง
อยู่ตายตายตายมันตาย
ไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อนหลังประตูนั่นตัวพันเอฟเลย
แทงแทงแทง แทงมาแทงมา
ตายตายตาย
แทงมาไอ้บ้าแทงมา
มันตายแล้ว
ไม่ใช่กูหมายถึงแทง
เพลงอยู่ไหนเฮ้ยข้างบนเหรอ
มึงเห็นไหมตัวใหญ่ๆน่ะ
อยู่ไหน ไม่เห็นแล้ว ตายตายตาย จะตายแล้วจะตาย ตายตาย
ขึ้นมาขึ้นมาหน่อยขึ้นมาเป็นเพื่อนหน่อยเพื่อน
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน นึงนะเก็บยาก่อน
มีสองอันมีสองอัน
มึงอยู่ไหนอะ
มานี่แกมึงเห็นไหมนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อู้เต็มเต็มอกเพื่อนเลย
เฮ้ยไปโดด
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอุ้ยอุ้ย อยู่กัน
ต้องอยู่เซิร์ฟ
โยนลงไปโยนลงไป
เอ้ยเย็ด
เอ้ยเฮียมึงฉลาดมากเลยว่ะครั้งแรกในชีวิต
ถุงแรก อยู่แล้ว นี่มันโดดมือซ้าย ไอ้เชี่ยขวาเข้า ใครโดนอ่ะ เฮ้ยไอ้โคโดน
เพื่อนโดนเพื่อนเราโดน
มึงปาไว้ตรงไหนมึงบอกกูด้วย
ไอ้บ้า Charger
ไหนวะ มึงเก็บดิไอ้ที่มึงเนี่ย
เอ้ยโอ้มันตบหลังกูไอ้เวน
โทษทีไหม
Charger อีกแล้ว
เรียบร้อยใครโดนวะ สวย
แทงไงบ้าแทง
เฮ้ยใหญ่ใหญ่ เอาดิ ตายตายชัวร์ มึงมันติดแล้วติดตอก
เออตายไอ้นี่แตก
ไอ้หนู กูโทษทีกูยิงมึง
โอ้ยเฮีย
มันไม่ดึงเพื่อนเราสวย
เฮ้ย Charger
หลบสวย รอปาระเบิดรอพวกมัน
กูเห็น
เธอมีเฟสสองยิงก่อนนะเนี่ย ลง เคลียร์
โอ้ย Charger
เฮ้ย Charger ซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ยไอ้นี่มาตัวใหญ่ๆอ่ะ
ชิบหาย
ไว้ ใครอะใครล้ม
มามึงไปช่วยกูยิงตัวใหญ่หน่อยเพื่อน
เพื่อนกูชุบเพื่อนก่อน เรียกว่ามีคน
มาพาขึ้นชั้นสองหน่อย
หมดยัง เฮ้ยข้างบนนี่ เนี่ยคือซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นนั่นนัว
คือมายังไอ้บาสไอ้บาส
ให้กูไปช่วย ไม่กูเราขึ้นตามใจเย็น
เร็วๆด่วนๆด่วนๆ
ทางบนขึ้น
กูมาคนเดียวตรงนี้กูนี่ตายตลอด
ซ้ายขวา โอ้ยหลังโผล่บานเลยเหี้ย
มาลงมาลงมา
สวยทางท้ายปะ
เออลงมาเลย
ไป กูซัดเอง เนี่ย ไอ้หนู ดีกรุ๊ป เย็ด
โอ้โหผ่านแล้วที
ไม่แต่รถมันสองประตูไม่เหรอ
กูก็ไม่รู้ว่ามันยัดเข้าไปอะ
อันนี้คือเรารอดใช่ไหมเรามีรถ
ไม่คือเราตายไปพุ่งชนแล้วก็ตายกันหมดเลยยกคัน
อ้าว
เป็นเพียงแค่คนธรรมดาไม่เคยมีรักจนในวันนี้ได้เจอกับเธอเหมือนฉันอยู่ในความฝันถ้าหากว่าขออะไร